คุณผู้ชมคะสลับพาไปดูการเปิดยุทธการด่วนนรกซอมบี้กันหน่อย ต้องบอกว่าชื่อแบบนี้ไม่ใช่ชื่อของหนังนะคะ แต่ว่าเป็นชื่อปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ ไปบุกทลายเก้าเครือข่ายได้ เครือข่ายที่ว่านี้เขาเป็นการโกงเงินสหกรณ์ออมทรัพย์สโมสรรถไฟ วงเงินเนี่ยร่วมๆกว่าเกือบจะ สามพัน ล้านบาทเลยนะคะ
นะครับจากรัฐบาล
วันนี้ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเมืองทองธานีพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแถลงผลยุทธการด่วนนรกซอมบี้ปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายยี่สิบหกจุดด้วยกันรวม
จากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับในด้านมากนะครับแล้วก็เป็น เรื่องนะครับที่ประการของ สหกรณ์ออมทรัพย์รวมทั้งหน่วยงานพันธมิตรครับกรมสอบสวนคดีพิเศษ
สี่ จังหวัดนะคะ คือที่กรุงเทพมหานคร เพชรบุรี สมุทรปราการ และก็นนทบุรี พร้อมกับยึดทรัพย์ได้หลายรายการเลยค่ะ พร้อมกับจับกุมเครือข่ายทุจริตเงินสหกรณ์ออมทรัพย์สโมสรรถไฟจำกัด หรือว่าสอสรฟสรฟ ตามหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้นะคะ เก้า รายที่ว่านี้ค่ะประกอบไปด้วยนายบุญส่งหงทอง คนนี้สำคัญเลยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นตัวละครหลักเลย แล้วก็เป็นอดีตผู้บริหารและหัวหน้าฝ่ายจัดการสอสรฟ คนที่สองก็คือนางสาวพิมพารอดรัศมีค่ะ คนที่สามคือนางสาวอ่อนชนกสงัดศัพท์ คนที่สี่ก็คือนายวีรชัยศรีสวัสดิ์ นางสุรัตน์ศรีสวัสดิ์ นายประพัฒน์ศรีสวัสดิ์ นายสุภกิจอ้นอารี นายปรีชาธนไพริน และนางสาวณัฐยานิตมหาโชติด้วยค่ะ รวมทั้งหมดก็คือ เก้า รายด้วยกันค่ะ
ค่ะสำหรับข้อกล่าวหานะคะก็คือร่วมกันลักทรัพย์ร่วมกันลักทรัพย์ที่เป็นของนายจ้างหรือว่าอยู่ในความครอบครองของนายจ้างร่วมกันปลอมใช้เอกสารสิทธิ์ปลอมฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งเจ้าพนักงานแล้วก็ความผิดฐานฟอกเงินพฤติการของพวกเขาเนี่ยนะคะปล่อยเงินกู้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าสัญญาซึ่งผิดระเบียบสหกรณ์เขาให้กู้รายหนึ่งเนี่ยไม่เกินสิบห้าล้านเพราะฉะนั้นมูลค่าความเสียหายมากกว่าสองพันแปดร้อยล้านบาท
นะครับจากรัฐบาล จากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับในด้านมากนะครับแล้วก็เป็น เรื่องนะครับที่ทางของ สหกรณ์ออมทรัพย์รวมทั้งหน่วยงานพันธมิตรครับกรมสอบสวนคดีพิเศษถูกทำลายทั้งหมดกรมสุขภาพรวบรวมข้อมูลมา
โดยระหว่างปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าถึงปีห้าเก้ากลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยเขาเป็นคณะกรรมการพิจารณาอนุมัติเงินกู้ให้กับสมาชิก
ก่อนที่ท่าน ผู้การ รถไฟ พบว่า
ปรากฏว่าไปอนุมัติปล่อยเงินกู้ให้กันเองโดยไม่ได้ผ่านกระบวนการที่ถูกต้อง
มีการโอนย้ายถ่ายเทกรมธรรม์ซ่อนเร้น และเป็นที่เกี่ยวกับการกระทำผิดในความผิดมูลฐาน
ไม่ได้มีการประชุมสมาชิก
ซึ่งตั้งใจ
แล้วเวลาเอาเงินออกไปใช้ส่วนตัวเนี่ยก็ไปใช้ครั้งหนึ่งไม่เกินสิบห้าล้านบาทต่อครั้งต่อคน
พี่น้องสื่อมวลชนและก็ประชาชนทุกท่านว่า ในเรื่องนี้ เราก็จะดำเนินการอย่างเต็มที่ตรงไปตรงมา
แล้วยังมีการปลอมแปลงเอกสารสิทธิ์ด้วยนะคะซึ่งเบื้องต้นประสานพันธมิตร
ทางพนักงานก็ให้ความร่วมมือกับทางสำนักงานตำรวจ ทุกอย่างครับ
สิบห้า สหกรณ์ระดมเงินลงทุนไปเปลี่ยนเป็นอสังหาริมทรัพย์
ท่านพลตำรวจโทต่อ
บางทีก็เอาเงินตรงนี้ไปทำธุรกิจโรงแรมรีสอร์ทบ้านจัดสรร
สุวิมลนะครับ ที่ ได้ทำงานธุรการที่เราเจอนะครับให้กับทางท่านรองอธิบดี
รวมไปถึงโครงการที่ดินจัดสรรห้าสิบไร่และยังใช้ซื้อของต่างๆด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะพอได้ข้อมูลตรงนี้มานะคะทางตำรวจสอบสวนกลางก็เลยประสานไปยังสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปง
นภัสครับรองอธิบดีกรม สอบสวนกลางครับเป็นผู้รับมอบแล้วก็จะได้มีการประสานข้อมูลในรายละเอียดเนี่ย กลุ่มผู้ต้องหาเนี่ย
และกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า
ก็
ดี เอสไอพร้อมกับบูรณาการกำลังตำรวจสังกัดสอบสวนกลาง
ไม่มีการประชุมไม่มีอะไรกันแล้วก็อนุมัติกันเองนะครับอนุมัติกันเองโดยไม่มีการผ่าน
นำหมายค้นศาลอาญาเข้าไปปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายในพื้นที่ค่ะแล้วก็ยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดได้เป็นจำนวนมาก
ไม่ผ่านกระบวนการต่างๆ แล้วก็เอาเงินออกไปนะครับเอาไปไปใช้ นะครับไปทำธุรกรรมอะไรต่างๆได้กราบเรียนครับผมครับ
เป้าหมายนะคะเป็นบ้านพักหลังหนึ่ง
กองบัญชาการตำรวจสอบสวน
ต้องบอกว่าที่นี่ใช้เป็นสถานที่เก็บทรัพย์สินเป็นจำนวนมากถ้าเกิดว่ามองดูภายนอกโอ้โหไม่คาดคิดเลยว่าบ้านหลังที่ว่านี้มีทรัพย์สินมหาศาลนะคะ
ด้วย ศักยภาพของกองบังคับการในสังกัดนะครับที่มาดำเนินคดีนะครับมาโดยตลอดครับผมมาซึ่งตัวบุคคลจนกระทั่ง ได้ทราบนะครับว่าด้านหลังท่านยังมีอีกประมาณสิบกว่า
คือเขากองสุมรวมกันไว้ สภาพเนี่ยคล้ายกับกองขยะเลยละค่ะ เขาเรียกกันว่าภูเขาขยะกันเลยนะคะ แต่ว่าพอไปตรวจค้นภายในบ้าน ไปพบเงินสดมัดกันไว้เลยค่ะ คุณนุ่นคุณผู้ชม แล้วก็ห่อเอาไว้ใส่ถุงพลาสติก
ค่ะ
ห่อเป็นปึกๆแบบนี้เลย แถมยังมีนาฬิกา มีกระเป๋าแบรนด์เนมราคาแพง ก็ถูกกองเอาไว้บนพื้น แล้วก็บนบันไดบ้าน กองแบบระเกะระกะเลยละค่ะ สุดท้ายตำรวจก็ไปยึดทรัพย์สินมาได้ทั้งหมดนะคะ คราวนี้พอพูดถึงเรื่องของการทำงานของตำรวจหลายคนก็ชื่นชม แต่ว่าอีกหนึ่งสิ่งชื่นชมเหมือนกันก็คือเรื่องของชื่อปฏิบัติการคุณดุล
เออ ทำไมมันขนาดนั้นคะ
โอ้อย่างครั้งนี้ด่วนนรกซอมบี้ดูเผินๆนึกว่าเป็นชื่อของภาพยนตร์นะคะ แต่ว่าเรื่องนี้พลตำรวจโทต่อศักดิ์บอกว่าปฏิบัติการนี้ที่เรียกชื่อว่าซอมบี้แบบนี้ เพราะว่าเปรียบว่าซอมบี้เนี่ยมันเป็นเชื้อโรคค่ะ เป็นเชื้อโรคที่แทรกซึมกัดกินอยู่ในคนธรรมดา แล้วมันก็ไม่ตายด้วย อยู่ง่ายตายยาก ฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาของชื่อปฏิบัติการในครั้งนี้ค่ะ
มันมัน มันใช้ชีวิต มันคือซอมบี้เนี่ยครับมันมันมันเหมือน เชื้อโรคตัวหนึ่งอ่ะ มันมันใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดา แต่มันอยู่แทรกซึมมันก็ยังใช้ชีวิตอยู่ได้แล้วมันก็กัดกิน ชีวิตมนุษย์อันนี้มันแทรกซึมอยู่ในองค์กร มันก็กัดกินองค์กรทำให้องค์กร มันเสียหายมันไม่ตายมันอยู่ง่ายตายยาก นะครับนี้เราจะทำยังไงนี่คือปฏิบัติการซอมบี้เขาแทรกซึมอยู่ในในองค์กรเหมือนเชื้อโรคร้ายที่พร้อมจะแพร่พันธุ์นะครับใช้ชีวิตเหมือนคนปกติธรรมดา นะครับหลายๆอย่างที่เราเห็นเนี่ยเราเข้ามาจากในบ้าน มูลค่าของทรัพย์สิน เมื่อกี้จะเห็นนะครับข้างในเนี่ยเหมือน เหมือนขยะอยู่ในบ้านนะครับพวกนี้เราค้นมาจากกองขยะนะครับ เปิดกองขยะเข้ามาเนี่ย มีเงินใส่เหมือน ทีแรกผมนึกว่าขนมโกครับ แกะออกมาเป็นอย่างด่านหนังสือพิมพ์ห่อเป็นเงินทั้งนั้น อยู่หลังตู้เย็นก็มีนาฬิกาลองยิ่นซุกซุกซุกอยู่ ไม่รู้ว่าไฟฟ้านะครับมีสัญญาณกันเวลามีการเคลื่อนไหวก็จะเตือนมีสัญญาณเตือนในบ้านสองหลังก็เป็นแบบนี้นี่คือการนำเงิน ที่ได้จากการกระทำความผิดเอาไปซื้อสินทรัพย์สินอันนี้คือสิ่งที่ที่ท่านเห็นนี่ยังส่วนน้อยนะครับมันมีเรื่องเรื่องอสังหาริมทรัพย์ที่ดินหลายๆอย่าง
เดี๋ยวเราพาไปย้อนรอยคดีนี้กันหน่อยนะคะ เมื่อ สาม ปีก่อนหรือเมื่อปลายปี หกสิบ เนี่ยนะคะ ทีมข่าว นิวสิบแปด ของเราได้รับแจ้งเบาะแสบอกว่าเนี่ยมันมีความไม่ชอบมาพากลในเรื่องของการบริหารงานของสหกรณ์ออมทรัพย์สโมสรรถไฟนะคะ ไม่ชอบมาพากลยังไง ก็คือผู้บริหารสหกรณ์เนี่ยไปปล่อยเงินกู้ให้กับพรรคพวกของตัวเอง และเอาเงินก้อนนี้ไปทำหมู่บ้านจัดสรรเป็นโครงการหรูเลยนะคะ อยู่ที่แก่งกระจาน มูลค่าความเสียหายกว่า สองพัน สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้าน พอไปตรวจสอบการประชุมสมาชิกสหกรณ์ค่ะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีการดำเนินการที่เป็นรูปธรรม สมาชิกสหกรณ์ต้องออกมาแจ้งความค่ะ แล้วต่อมานะคะ ต้นปี หกสาม ที่ผ่านมา สหกรณ์เนี่ยได้มีหนังสือขอความเป็นธรรมถึงรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม และขอให้ทาง ดี เอส ไอ เข้ามาสอบสวนเรื่องนี้ จากการตรวจสอบไปเจอว่าผู้บริหารสหกรณ์คนหนึ่งรวมกับพวกแล้วทุจริต เขาบอกว่าเขาจะเอาเงินไปทำโครงการจัดสรรที่ดินให้กับสหกรณ์นะคะ ให้กับสมาชิกของสหกรณ์ ก็เลยเอาเงินสหกรณ์นี่แหละไปกวาดซื้อที่ดินในตำบลวังจันทร์ ซื้อมา สิบเก้า โฉนดค่ะ รวมเนื้อที่ แปดสิบสอง ไร่ หกสิบเจ็ด ตารางวา แต่ประเด็นคืออย่างนี้นะคะ ซื้อมาแล้วเนี่ยดันใช้ชื่อตัวเองเป็นคนถือกรรมสิทธิ์ แล้วยังจดทะเบียนตั้งนิติบุคคลก็ใช้ชื่อของตนเองเช่นเดียวกันนะคะโครงการที่ว่านี้ก็คือ Alibaba Living House กับบ้านบุญสิตา ทางผู้ก่อตั้งเนี่ยก็ไปยื่นคำขอออกใบอนุญาตให้จัดสรรที่ดิน ไปยื่นกับทางสำนักงานที่ดินของจังหวัดเพชรบุรีนะคะ อยู่ที่สาขาท่ายาง ซึ่งการทำแบบนี้มันไม่ได้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของสหกรณ์เลยนะคะ แล้วเรื่องนี้ผู้เสียหายที่เป็นสมาชิกหลายรายก็เครียด บางคนเนี่ยคิดสั้น บางคนอยากจะฆ่าตัวตายเลย เพราะว่าเงินที่ฝากเอาไว้มันเบิกออกมาไม่ได้ กระทั่งวันนี้มีการสนธิกำลังกันจับกุมเครือข่ายของนายบุญส่งหงทอง รวมทั้งผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดค่ะ